สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องราวของต้นไผ่ไม้ธรรมดาที่มีความมหัศจรรย์อยู่ในตำนานและประวัติศาสตร์ของหลายๆประเทศโดยเฉพาะคนในแถบเอเชียนะคะ ในประเทศไทยคนสมัยก่อนนิยมปลูกต้นไผ่ไว้แทนรั้วบ้าน แทนกำแพงกั้นเขตพื้นที่ดิน แทนกำแพงกั้นเขตแดนของบ้านเมืองเพื่อความปลอดภัยจากสัตว์ จากคนร้าย ลดความแรงของพายุ กั้นแล้วก็กรองฝุ่นละอองควันต่างๆ เพราะต้นไผ่จะขึ้นมาอย่างหนาแน่น แล้วก็บางทีเอาไว้ใช้กันข้าศึกสงครามเพื่อไม่ให้บุกเข้ามา เพราะว่ากอไผ่จะมีความหนาแน่น และไผ่หลายๆสายพันธุ์ก็มีหนามด้วย และที่สำคัญนะคะ ไผ่เองมีความสวยงาม มีประโยชน์มาก ใช้เป็นปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตได้เลย แล้วก็ตั้งแต่รากจนถึงใบและยอดของไผ่ ใบของไผ่ ก็มีล้วนแต่มีความสวยงาม เมื่อเราได้มองต้นไผ่ เราจะให้ความรู้สึกสงบ แล้วก็เย็นเวลาที่มอง ความอัศจรรย์ของต้นไผ่ปรากฏในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นถูกถล่มด้วยระเบิดปรมาณูบนเกาะฮิโรชิมาและนางาซากิ คนก็ตาย สัตว์ก็ตาย ต้นไม้และพืชต่างๆตายหมด เกิดมลภาวะทางอากาศเป็นพิษมาก แต่ปรากฏว่าต้นไผ่ไม่ตาย เป็นต้นไม้ชนิดเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ ก็แสดงว่าต้นไผ่ไม่ยอมแพ้ระเบิดปรมาณู อันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะ เป็นพืชที่มีความทรหดอย่างมาก บรรพบุรุษของชาวญี่ปุ่น ก็นิยมปลูกต้นไผ่เช่นเดียวกับชาวจีน พอปรากฏเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา ทำให้ชาวญี่ปุ่นยิ่งนิยมปลูกต้นไผ่มากขึ้น แล้วก็มีความรักในต้นไผ่มาก ก็เลยกลายเป็นว่าชาวญี่ปุ่นจะเอาต้นไผ่ไปปลูกในสถานที่สำคัญหลายๆแห่งไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะหรือศาสนสถานตามวัดตามศาลเจ้า ด้วยมองเห็นคุณค่าของต้นไผ่ แม้แต่หมีแพนด้าของจีนก็ยังชอบกินใบไผ่เป็นอาหาร ต้นไผ่เป็นพืชสกุลหญ้านะคะ ทั่วโลกมีไผ่อยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด สกุล แบ่งได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ชนิด ในเมืองไทยมี สิบสอง สกุล สี่สิบเอ็ด ชนิด ต้นไผ่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่พันธุ์เล็กที่สูงประมาณ สองถึงสาม ฟุต ไปจนถึงพันธุ์ใหญ่ที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟุต ต้นไผ่ปลูกง่ายแตกหน่อตลอดปีโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนจะแตกหน่อมากรากไผ่ก็จะงอก กับกอดก่ายกันเป็นเหมือนร่างแหช่วยยึดดินไม่ให้พังทลายเวลาที่ฝนตกหนัก ในเมืองไทยนะคะมีเมืองโบราณอยู่เมืองหนึ่งชื่อเมืองไผ่ล้อมมีอายุนับพันปีที่ตั้งชื่อนี้ขึ้นมานะคะเพราะเมืองเนี้ยเขาจะปลูกไผ่หนาแน่นเป็นพืชไว้เป็นกำแพงล้อมเมืองเลยแล้วก็ปลูกเป็นแนวคูเมืองด้วยปัจจุบันเมืองไผ่ล้อมเนี่ยจะอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ คนไทยในสมัยก่อนนะคะนิยมปลูกต้นไผ่สีสุกไว้ข้างบ้านมุมบ้านเพราะเมื่อก่อนน่ะบ้านจะมีบริเวณที่กว้างคือเราจะปลูกบ้านเรือนเอาไว้ห่างกัน ไม่ได้ปลูกชิดติดกันเหมือนสมัยนี้นะคะ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่า ต้นไผ่สีสุกอะแท้จริงแล้วเป็นต้นไหนกันแน่ เราถ้าเราฟังจากชื่อเราจะเข้าใจกันว่าไผ่สีสุกคือต้นไผ่ที่ควรจะมีสีเหลืองคือสุกก็คือสีเหลืองนะคะสุกเหมือนเวลาที่มะม่วงสุกอะค่ะมันจะมันก็น่าจะกลายเป็นสีเหลืองซึ่งทำให้เราอะไปไขว้เขวนะคะ เอาต้นไผ่เหลืองมาเป็นต้นไผ่สีสุกแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็เคยเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะตำนานของไผ่สีสุกนะคะ จริงๆแล้วเพี้ยนมาจากชื่อเดิมของฤาษีองค์หนึ่งที่ชื่อว่าฤาษีสุขสะกดด้วยสอเสือสระอุขอไข่ ไม้ไผ่สีสุกนี้แต่เดิมไม่มีในพื้นที่สุวรรณภูมิแหลมทองนะคะเดิมมีอยู่มากในป่าชมพูทวีปไม่มีชื่อเรียกต่อมามีฤาษีที่ชื่อว่าสุขวัฒน์ ฤาษีตนเนี้ยท่านไปบำเพ็ญฌานในอาสมกระท่อม นานจนไม้ไผ่งอกหน่อออกมามากมายแล้วก็เจริญสูงขึ้นคล่อมกระท่อมน้อยของฤาษีราวกับฤาษีอาศัยอยู่ในกอไม้ไผ่พอฤาษีท่านออกจากฌานมาแล้วนะคะ ได้เห็นไม้ไผ่เนี่ยสูงล้อมรอบเต็มไปหมดจึงถอนต้นไผ่ลำสูงยาวไปถวายพระศิวะชาวชมพูทวีปจึงเรียกไม้ไผ่พันธุ์นี้ว่าไผ่ฤาษีสุข สุดท้ายก็มีการแพร่พันธุ์ไปทั่วเอเชียจนมาถึงเมืองไทยคนไทยจึงเรียกว่าไผ่ฤาษีสุขแล้วก็เพี้ยนมาเป็นไผ่สีสุขที่สะกดด้วยตัวสอเสือสระอุกอไก่ ต้นไผ่เป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนนานมากเลยนะคะชาวจีนจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนและความเจริญงอกงาม นอกจากนี้ยังมีคุณค่าทางสมุนไพรและมีประโยชน์ตั้งแต่รากถึงยอดไผ่ต้นไผ่ตายยากมาก แต่เมื่อไหร่ที่ต้นไผ่ออกดอกที่เขาเรียกว่าเป็นขุยไผ่แต่ถ้าคนอีสานถ้าจำไม่ผิดจะเรียกว่าไผ่ออกขีเมื่อนั้นน่ะไผ่ก็จะตาย แต่ ในหลายๆประเทศนะคะ อย่างเช่นชาวจีนน่ะ จะเอาเมล็ดของต้นไผ่อ่ะ เขาจะเมล็ดข้างในจะเป็นสีขาวเหมือนกับข้าวสารเลยนะคะ ก็ใช้เอาไปหุงเป็นอาหารเหมือนข้าวได้เลย เมื่อหุงสุกจะมีกลิ่นหอมมาก กลิ่นเหมือนเกสรดอกไม้ป่า เหมือนข้าวทิพย์ของเทวดา ชาวจีนจะนำเมล็ดของไผ่อะค่ะ มาแช่น้ำผึ้งกินเป็นกินเป็นยาบำรุงกำลังได้ดีมากเลย บอกไปแล้วนะคะว่าไผ่สีสุกอะเป็นไผ่พื้นบ้านที่นิยมปลูกกันตามหัวไร่ปลายนา เพราะว่าเขาแตกกอเร็วมากและลำต้นมีขนาดใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดที่จะปลูกไผ่สีสุก เอาไว้เป็น เป็นไม้ประจำวันเกิดหรือเป็นไม้ประจำทิศน่ะ ต้องต้องทำใจนิดนึงนะคะ ว่าบ้านเรามันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีพื้นที่เลือกสวนไร่นาที่กว้างใหญ่มาก เพราะฉะนั้นแล้วบ้านก็อยู่ห่างกันมาก เพราะฉะนั้นการปลูกไผ่สีสุกก็สามารถปลูกได้แต่ในยุคปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่เราจะอยู่บ้านจัดสรรหรืออยู่ในชุมชนที่บ้านมีความใกล้ชิดกัน ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าไผ่สีสุกเป็นไผ่ที่มีขนาดลำใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เขาจะใช้หน่อมาทำอาหาร แล้วก็แปรรูปทำเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆ ภาคกลางนะคะ จะเรียกไผ่สีสุกว่าไผ่สีสุก ส่วนภาคอีสานจะเรียกว่าไผ่บ้าน สามารถพบได้อยู่ทุกภาคของประเทศไทยนะคะ จะพบมากทางภาคเหนือและภาคอีสานตามหัวไร่ไปนา โดยเฉพาะตามลุ่มแม่น้ำลำคลองริมแม่น้ำต่างๆเนี่ย เป็นไผ่ที่เติบโตได้ดีในดินทุกชนิด โดยเฉพาะดินเหนียวบนทรายหรือดินทราย ลักษณะเด่นของเขาคือกิ่งมีหนามต้นแก่มีสีเขียวเข้ม เพราะฉะนั้นไผ่สีสุกจะไม่ได้มีสีเหลืองนะคะ แต่เป็นสีเขียวเข้ม เมื่อแก่เต็มที่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มเป็นแถบๆ บางคนมักเข้าใจคำว่าคำว่าไผ่สีสุกคือไผ่ที่มีลำต้นสีเหลือง แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ไผ่สีสุกจะต้องมีลำไผ่หรือลำต้นสีเขียว เพราะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มเริ่มชื่อของต้นเนี่ยก็ทำให้มีความเข้าใจผิดกันมากแล้ว ประโยชน์ของไผ่สีสุกนะคะ หน่อไผ่ก็สามารถที่จะใช้ประกอบอาหารได้เช่นเดียวกับหน่อไม้ชนิดอื่น แล้วก็ลำไผ่นะคะ มีความหนาเหนียวแล้วก็แข็งแรงมาก จึงสามารถที่จะเอามาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ เช่นเตียงนอนเก้าอี้ม้านั่งและเปลรวมไปถึงซุ้มพักผ่อนก็ได้ ลำต้นอ่อนสามารถใช้ทำเป็นตอกมัดข้าวก็ได้ ลำไผ่แก่ทำเป็นเสารั้วมีความเชื่อว่าทนทานมีอายุการใช้งานนาน แล้วก็ ทำเป็น ลำเบ็ด ลำเบ็ดที่ใช้ตกปลาก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่หักง่ายแต่มีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ทำเป็นรั้วบ้านอย่างที่ว่าด้วยความที่เขามีหนามแหลมก็สามารถทำเป็นรั้วบ้านใช้กันวัวควายลุกล้ำหรือกันผู้คนลุกล้ำได้ดี ไผ่สีสุกปลูกเป็นไม้มงคลของคนสมัยก่อนนะคะ เพราะเชื่อว่านำความผาสุกมาสู่คนในครอบครัวทำให้มีอยู่มีกินไม่ขาดแคลนข้าวปลาอาหาร แต่ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่น้อยอย่างที่ว่าค่ะทำให้ไม่เหมาะนักถ้าเราไม่ได้มีพื้นที่สำหรับปลูกไผ่จริงๆ ข้อเสียของไผ่สีสุกนะคะ คือเขาเจริญเติบโตได้รวดเร็วมาก แล้วเป็น ไผ่ที่มีขนาดที่ใหญ่มาก แล้วก็มีหนาม เพราะฉะนั้นการปลูกเขาก็ต้องคำนึงนิดนึงนะคะ ว่าพื้น พื้นที่ของเรามีเพียงพอที่จะปลูก ไผ่สีสุกซึ่งเป็นไผ่ที่มีขนาดใหญ่ได้หรือไม่ ทีนี้คติความเชื่อนะคะ คนโบราณจะปลูกไผ่สีสุกทางทิศบุรพาหรือว่าทางทิศตะวันออก ถือว่าเป็นเคล็ดลับเป็นสิริมงคลแก่ผู้เป็นเจ้าของ และครอบครัวก็คืออย่างที่ว่าชื่อของเขาเป็นมงคลทำให้เกิดความสุขความเจริญสุขกายสบายใจนะคะ แล้วก็ อย่างที่ว่าคือคนจีนเชื่อว่าไผ่ ทำให้มีลูกหลานมีความเจริญมั่งคั่ง ซึ่งก็สอดคล้องกันในความเชื่อของท้องถิ่นทางภาคพื้นเอเชียนะคะ ส่วนสรรพคุณทางยาใบของไผ่สีสุกมีรสขื่นเฝื่อนใช้ขับและฟอกล้างโลหิตระดูที่เสียแก้มดลูกอักเสบและขับปัสสาวะ คือเขาเป็นไม้กลุ่มหญ้านะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มหญ้าเนี่ยน่าจะทุกตัวเลยนะคะ ที่มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ ตาของไผ่สีสุกนะคะ มีรสเฝื่อน แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไข้พิษ รากมีรสก่อย เอียนเล็กน้อย ใช้ขับปัสสาวะ แก้ไตพิการ ขับนิ่ว ไตพิการคืออาการไตวายอะค่ะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรต้นไหนที่มีสรรพคุณระบุไว้ว่าแก้ไตไตพิการน่ะ เราว่ามันเหมาะมากเลยกับสังคมยุคปัจจุบัน ซึ่ง จะมีโรคตับพิการไตพิการจากการ ใช้ยากันเยอะเกินไป การใช้สารเคมี การใช้ สารต่างๆ หรือมลภาวะต่างๆอะค่ะ ทำให้ตับและไตของเราทำงานหนักขึ้น เพราะฉะนั้น สมุนไพรอะไรที่แก้ไตพิการ แก้ตับพิการน่ะ เป็นสมุนไพรที่น่าสนใจที่น่าจะเอามามีการศึกษาเพิ่มเติมขึ้นนะคะ ก็น่าจะอาจจะเกิดประโยชน์ที่สำคัญกับ การเอามารักษาโรคหรือการ เอามาบำบัด ความผิดปกติต่างๆของร่างกาย ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของไผ่สีสุกทั้งในแง่ของกำเนิดของชื่อต้นไผ่นะคะ ตำนาน ความเชื่อ สรรพคุณทางด้านสมุนไพร ประโยชน์ใช้สอยปัจจัยสี่ที่มีมาแต่โบราณ แล้วก็ความคลาสสิกของต้นไผ่ทุกชนิดที่มีประโยชน์อย่างยิ่งแก่ผู้คนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็มีประโยชน์มาอย่างยาวนานด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีที่มีทางเหลือเฟือนะคะ เราไม่รู้จะปลูกอะไรลองปลูกไผ่โดยเฉพาะไผ่ของไทยๆเอาไว้เถอะค่ะ หรือปลูกไผ่อะไรก็ได้ ถ้าเรามีครบปัจจัยสี่ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคซะแล้ว มีการพึ่งตนเองที่มากพอซะแล้ว มันก็จะสามารถทำให้เราสามารถดำรงชีวิตในภาวะวิกฤตหรือภาวะเศรษฐกิจต่างๆได้เป็นอย่างดี สามารถดำรงชีวิตผ่านพ้นช่วงเวลาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ก็ขอฝากเรื่องราวของต้นไผ่ไม้มงคลทั้งของคนไทย จีน ญี่ปุ่น และน่าจะเป็นของอีกหลายๆประเทศที่ควรจะปลูกจะมีเอาไว้นะคะสำหรับคนที่มีที่มีทาง ขอฝากเรื่องไผ่สีสุกเอาไว้เพียงเท่านี้ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ